หนึ่งสองสามสี่ห้ามา
ถั่ว ห้าแผง
หกแผงละ
หกแผง
หกแผง
หกแผง 240
หกสี่ 24
240พริกไทย100เป็น340
340 340
อะไรอีก
เอามันคือว่าลงตัว400
ไม่ลงก็ทอนได้
เอามาเอามาเอา
ถั่วลิสงถั่วเปื่อย
มี อะไรวะเออเธอเปลือยมาเธอเปลือยมา
ถั่วอ้าบวยม่วง
เธอเปลือยมาสอง
ถั่วเปื่อยมาสอง340ก็เป็น 420
เออเดี๋ยวฉันแถมสักอันนั้น
นี่ มีหนึ่งแผง หาเจอตอนนี้หนึ่งแผง
แต่มันมีหลายแผง
มีหนึ่งแผงหมด
เออเนาะ
โอ้ย
ทั้งหมดเท่าไหร่จำมาได้มั้ง
380
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนับไปดูนะ1 2 3 4 5 303 บาท 6 7 7
74 28
280
ครับพริกไทย100ก็เป็น 380
300 380
ครับ
300เยอะ เอาอะไรไม่แข็งแม้มันจะได้เป็นสี่
<laughs> อะไรล่ะถั่วลิสงหมดยัง
อย่างนี้จะใส่ถุง
กระเจี๊ยบพริกป่น กระเทียม ถามหากระเทียมไม่ใช่เหรอ
ยังอยู่กระเทียม
พะโล้ นะไม่เป็นไรหรอกได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ
เออก็อยาก ตัวที่ส่งเหลือหลายอยู่ มันมีสัตว์นักตังเหรียญไว้เท่านี้
ทอนได้ทอนได้มีตังทอนอยู่
มาโอเค ประหวานมีปะล่ะประหวานประแดงเนี่ย
ปลาหวานก็ยังไม่มี เท่าไหร่
400
400ทอน20 <laughs>
ก็จะมาไลฟ์สดแถวนี้จ้ะ
ร้านค้าปิดร้านแล้ว ก็
ขายได้ตั้งเยอะ
ยังขายของได้อีก400
เออชอบ
ขอบคุณครับ